โทษนะครับ เป็นนางรำจากไหนครับนี่
จากเสียงอีสาน
โอ้จากเสียงอีสานเหรอครับ
แจกเลยครับแจกธนบัตรขวัญถุงจงเจริญพระเดชพระคุณหลวงปู่
เราจะตามไปดูการแสดงที่บนเวทีนะครับ
ใครทะเลาะวิวาทใน งานวัดพระธาตุ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ มีการรำนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้เป็นบุญมหากฐินประจำปี 2567 ครับ วันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้เป็นคืนวันที่ 1 นะครับท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงดนตรี ผมก็รีบวิ่งมาเลย โอ้เป็นการรำที่สวยงามมากดู
น้องในบารมีในบารมีรับประทานจะดงนาคาจะดงนาคานาใจ กายสีเขียวตนดังเดียวเพียงไพรมีบุญญามาได้พิธีกาเดชา คนขายปืนนอกนอบบูชาสักการะแต่พระสัพพัญญูบูชาขอแม่สิวา ด้วยนา ว่า พญาปุตตนา ข้าขอบูชาพญานาคสีรุง เฮืองสีเมืองบาดาลพุทธองสารสภบุญญามากมี เครื่องแข่งแห่งคำนาดี บูชานอมรอมรำทาดี บัวไพรียอมยอมยอมใส่ น้องประไม นาคากันหา โคตมบูชา พระมิ่งมหานาคำอำไพ ประชาปราบการถือศิระน้อมใจ องค์นาคานาคไทยทุกแห่งทุกคน สมบัติบาดาลท่านคอยเยี่ยงยนใต้เบื้องบาทพระยุคนสัพพัญญูแนบใน ข้าน้อมใจ ถวาย นาคดำบูชา สัพพัญญูบูชาพระยานาคองไทยพระไม่แม่นแดนฟ้าบาดาลลุ่มสมเลย ด้วยเมือง เคยพรนรชนบวรองค์พุทธเจ้าบูชา นาคาจตุนาคใหญ่บริบาลให้เห็นพุทธพลหายพ้นจนมิตรเจ้าแปดสิบยี่นอนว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 อนให้อยู่เจริญเพลินใน บอนองค์นั้นที่นาคาไทยพระราชา อยู่เจริญ
อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โทษนะครับเป็นนางรำจากไหนครับเนี่ย
จากเสียงอีสาน
โอ้จากเสียงอีสานเหรอครับเนี่ยโอ้จากวงเสียงอีสานนะครับ อันนี้คือทีมงานของเสียงอีสานนะครับมารำถวาย องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับท่านผู้ชม
ทดสอบ น้องๆที่ รำถวายเมื่อกี้อย่าเพิ่งไปครับ
อันนี้คือ
มารับธนบัตรขวัญถุงจงเจริญก่อน
มารับธนบัตร ขวัญถุงจงเจริญนะครับ
ธนบัตรจงเจริญ
อันนี้จากน้องๆคณะเสียงอีสานนะครับ นี่ครับ
ไปด้านหน้าเลยครับมีทั้งหมดกี่คนยืนต่อแถวตรงนั้นแหละครับ ไปเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยไปแจกครับ กับรูปเล็กครับรูปเล็ก
ได้ธนบัตร
ครับแจกเลย
จงเจริญให้ดู ปก โอ้เดี๋ยว
ครับก็ แจกเลยครับแจกธนบัตรขวัญถุงจงเจริญพระเดชพระคุณหลวงปู่ รอสักครู่ ถ้าแป๊บหนึ่งพี่หนุ่มครับไปเอารูป A4 รูป A4 ครับ ธนบัตรจงเจริญน่าจะ
นี่คือน้องๆจากคณะเสียงอีสานนะครับ
มีอยู่พรุ่งนี้
มารำถวาย
ประมาณ10,000 แผ่น
หลวงปู่นะครับมารำถวายองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ
พระครูเคครับธนบัตรจงเจริญยังเหลือไหม
ธนบัตรจงเจริญ
ขอหน่อยครับงั้นเอาธนบัตรจงเจริญมาก่อน ญาติโยมที่เดินทางมาวัดพระธาตุหมื่นหิน พ่อกันบอก ครบไหม ธนบัตรแป๊บ ธนบัตรไม่ แจกให้ครบธนบัตรขวัญถุงเสร็จแล้วน้องๆเขาจะได้ ไปทำการแสดง ญาติโยมรอสักครู่ครับรอสักครู่กำลังไปเอาอยู่ ธนบัตรจงเจริญ
น้องๆทีมงานเสียงอีสานนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
รำถวายเรียบร้อยแล้ว
ครับสาธุครับฝนงามๆเด้อมื้อนี้ใหญ่คนตีกันนะมื้อนี้
เราจะตามไปดูการแสดงที่
ใครทะเลาะวิวาทใน
บนเวทีนะครับ
งานวัดพระธาตุหมื่นหินต้องเสียค่าปรับ 300,000 บาทนะครับแจ้ง
นี่คือ ทีมงานของคณะเสียงอีสานมารำถวายหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วก็มารำถวาย
ประกาศไป ยังน้องๆวัยรุ่น ทั้งหลายนะครับ
องค์พระธาตุหมื่นหิน
ใคร
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม
ก่อความทะเลาะวิวาทก่อเหตุทะเลาะวิวาท ในงาน
เดี๋ยวเราจะ
กฐินวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ
ตามไปดู
ทางวัดพระธาตุหมื่นหินจะดำเนิน
การแสดงของน้องๆที่ บนเวทีเลยนะครับ
คดีตามกฎหมายให้เสียค่าปรับค่าหมอลำ300,000 บาทนะครับ หมดหรือยังครับธนบัตรจงเจริญ
ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เมื่อใดธนบัตรจงเจริญลงมีผู้ปรับก่อน
ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ
บัตรเสร็จแล้วก็ไปรับน้ำพระพุทธมนต์และห้อยผูกแขนด้านในศาลาก่อนเด้อหลวงพ่อแม่